สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่อ่ะ
ชามละ60 บาทครับ
60 บาท
ครับผม
นั้นป้าขอก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามหนึ่งนะ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับ
ไป
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ยายแน่ใจนะคะว่ายายจะไม่กิน
แน่ใจลูก วันนี้ ยายพาเจอมาทานโดยเฉพาะเลยนะลูก
ครับ
กินซะลูก
ครับ
ยินดีด้วยนะคุณป้า คุณป้าเป็นผู้โชคดีที่เป็นลูกค้าคนที่100ประจำวันนี้พอดีครับ คุณป้าจะได้รับก๋วยเตี๋ยวฟรีหนึ่งชามนะครับ
จริงเหรอพ่อหนุ่ม
จริงสิครับ ถ้างั้นคุณป้ารอผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปทำก๋วยเตี๋ยวมาให้ สวัสดีครับพี่หยง พี่หยง วันนี้พี่หยงมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านผมนะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง พอดีผมมีเมนูใหม่อยากให้พวกพี่ลองมาชิมดู พาเพื่อนมาเยอะๆนะพี่ สวัสดีครับ ฮัลโหลแอน วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเรานะ รีบๆมานะ โอเคครับ ไว้เจอกัน ฮัลโหลพี่เปียก พี่เปียกวันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวร้านผมนะ โอเคครับไว้เจอกันครับ เดี๋ยวผมทำก๋วยเตี๋ยวรอนะ สวัสดีครับ
97 98 99
เดี๋ยวลูก มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ยายครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
จริงเหรอลูก ป่ะ ยายกำลังอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พอดีเลยลูก งั้นลูกพายายไปนะลูกนะ
ครับ
ไปลูก หลานกินกับยายไหมลูก
ไม่เป็นไรครับ ยายดูพุงผมสิ ผมอิ่มแล้ว
เออไอ้นิก ทำไมนายไม่เอาก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟให้เด็กด้วยล่ะ
ผมว่าไม่จำเป็นหรอก เพราะผมรู้ว่าเด็กคนนั้นกำลังเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย